ไอตัวเลขที่เราเห็นนะมันเป็นตัวเลขเหมือนกับหลอกครับหลอกเราหลอกคนคนดูหลอกตัวเราเองด้วยนะครับหลอกหลอกเจ้าของช่องด้วยนะครับว่าเฮ้ยคุณตัวเลขเยอะอะไรเงี้ย follower เยอะนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยยุคนี้นะตัวเลขมันปั๊มกันได้มันหลอกกันได้นะครับสิ่งที่แท้จริงในการที่จะทำโซเชียลจริงๆเนี่ยก็คือคนเขาชอบเราจริงๆเนี่ยมีกี่คนคนที่อยากจะซื้อของเราจริงๆเนี่ยมีกี่คนเดี๋ยวนี้ตัวเลขมันมีเยอะแยะครับมีคนที่เก่งกว่าผมเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแล้วใครล่ะนะครับที่จะมาเป็นแฟนคลับที่เหนียวแน่นของเราตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือเราเนี่ยนะครับมีจุดเด่นอะไรเรามีจุดเด่นอะไรที่คนเขาอยากจะมาชอบเรามีไหมเรามีอะไรที่เนื้อหาที่มันแตกต่างจากคนอื่นไหมเพราะว่ายุคนี้เนี่ยนะครับผมว่าเนื้อหาเนี่ยมันมันใกล้เคียงกันหมดแหละสิ่งที่จะต่างเนี่ยก็คือผลลัพธ์เนาะอย่างแรกเลยก็คือผลลัพธ์ผลลัพธ์มีความแตกต่างไหมผลลัพธ์อย่างเช่นอะไรถ้าเราทำเรื่องของสุขภาพเนาะเรามีผลลัพธ์เรื่องอะไรเราทำเรื่องของหุ้นนะครับเราเทรดเราพอร์ตเราโตเท่าไหร่หารายได้ออนไลน์นะครับรายได้เท่าไหร่เรามีธุรกิจรายได้เราเท่าไหร่นี่ก็คือผลลัพธ์เนาะแล้วก็เรื่องของการแชร์การให้การแบ่งปันเนาะก็มีหลายประเภทเนาะบางคนก็ให้ให้เหมือนกักกักให้เหมือนไม่เต็มที่นะครับบางคนก็ให้สุดริมที่ประตูเลยจัดเต็มเลยนะครับอ่ามันก็มีความแตกต่างกันเนาะ character สวยหล่อไม่สวยไม่หล่อหน้าตาธรรมดาตลกนิ่งๆขำๆมันก็มีหลายรูปแบบเนาะเนี่ยก็คือเป็นการสร้าง character นะครับก็เป็นเรื่องของการที่เราจะสร้างความแตกต่างในยุคนี้นะว่าทำยังไงให้คนมาชอบนะครับอย่างของผมเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมก็กังวลเรื่องของหน้าตานะว่าผมหน้าตาไม่ดีไม่หล่อนะครับผมยังไม่เก่งพอที่จะออกมาพูดออกมาแชร์ให้ความรู้เนาะผมก็เลยออกมาหน้ากล้องด้วยการที่ผมเนี่ยบันทึกหน้าจอตอนแรกผมมีความกลัวแบบนี้เลยนะครับใครมีความกลัวแบบเดียวกันนะครับพิมพ์บอกผมได้เนาะพอมีความกลัวแบบนี้ใช่ปะก็เลยไม่กล้าออกมาหน้ากล้องเสร็จแล้วเนี่ยก็เลยบันทึกหน้าจอใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Camtasia นะครับ Camtasia ก็เป็นโปรแกรมสีเขียวๆอ่ะเราก็บันทึกหน้าจอแล้วผมก็ใช้ไมค์ไมค์ตัวแรกที่ผมใช้เนี่ยชื่อว่าไมค์ Boya นะครับมันชอบร้องโหยหวนเหลือเกินวีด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 ตอนแรกก็คือใช้ของถูกไปก่อนตอนหลังก็ค่อยๆอัปเกรดอัปเกรดคุณภาพตัวกล้องตัวไมค์อะไรเงี้ยมันก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเนาะตอนหลังก็เริ่มมั่นใจละพอมีคนติดตามจำนวนหนึ่งก็เริ่มออกมานั่งพูดหน้ากล้องนะครับนี่ก็คือที่มาที่ไปเนาะที่แบบผมสร้างฐานแฟนคลับเนาะตอนแรกผมให้อย่างเดียวเลยให้ความรู้อย่างเดียวเลยผมแจกนู่นแจกนี่แจกนั่นนะครับก็ตอนนี้ในเพจเนี่ยการเข้าถึงเพจ สามแสน กับการเข้าถึงเพจหลักพันเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าผู้ติดตามเนี่ยมีผลมากเลยเนาะดังนั้นเนี่ยถ้าใครเป็นมีมีเงินนะตอนแรกก็คือยิงไลค์เพจเนี่ยผมว่าก็มีผลด้วยแต่ว่าต้องยิงแม่นๆนะถ้ายิงไลค์เพจแม่นๆเนี่ยผมก็ว่าเวลาที่เราโพสต์ reel ที่เราโพสต์อะไรไปอ่ะมันทำให้การส่วนร่วมมันดีกว่านะครับอันนี้คือที่ของผมเห็นนะผมเห็นปกติ reel คลิปสั้นของผมอะคลิปสั้นใน Facebook ผมอะโพสต์ไปเนี่ยก็คือมันจะแบบหลักพันขึ้น ห้าพัน หมื่นนึงอะไรเงี้ยนะครับแต่เนี่ยก็คือคลิปสั้นที่ผมโพสต์ไปเนี่ยนะครับสี่สิบ ห้าสิบเหมือนแล้วว่าระบบยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ทั้งที่ฐานคนดูก็น่าจะถูกแนะนำเหมือนเดิมถูกไหมแต่นี่ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันเนาะเสียดายที่แบบสาปั้นเพจมาตั้งนานเนาะโดนลบทิ้งไปนะครับแต่ก็สร้างใหม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ